สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ผมเม้งครับ
ป๋องครับ
กับรายการ The Letter จดหมายเรือนนะฮะ
จดหมายเรือน
วันนี้
เราอยู่กันที่
เราอยู่กันที่
สวนสุขภาพเอเชียนเกมพาร์คนะครับ
มันอยู่ริม
มันอยู่ริมบึงที่มีสะพานดาว
สะพานดาว
หน้ามหาลัยเลย
ใกล้ๆตรงข้างหน้ามหาลัยเราเองครับโอเค
ใช่ครับ
ตรงนี้ในสวนเนี่ยมันมีอะไรบ้างพี่น่าสนใจบ้าง
มันมี ชื่อมันก็บอกแล้วว่าเป็นสวนสุขภาพนะครับ
ครับ
ก็มีเครื่องออกกำลังกาย
เครื่องออกกำลังกายเมื่อ่กี้ไปแอบเห็นเขาแบ่งเป็นสถานีสถานีนี่
ใช มี ใช่ครับ
โอ้ยมีมากมายให้เยอะให้เลือกเล่นมากมายเลยครับพี่
ใช่ครับ
ไปเดินเล่นมาแล้วไอ้ที่เป็นท่อนสูงเดินทรงตัวโอ้โหสามอันสนุกมากครับน่าลองมาเล่นดูที่เอเชียนเกมพาร์คนะฮะโอเค
มีอะไรบ้าง อ่า สุขภาพเอเชียนเกมพาร์ค มาตอบจดหมายฉบับแรกกันนะครับ
ครับ
ส่งมาทางtheletter@hotmail.com ส่งมาว่า
ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือน้องผมอยู่ม.6 ตอนนี้กำลังจะสอบแอดมิชชั่น แล้วก็ไม่ค่อยติดเกมมาก
ติดเกม
ติดเกมมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยจะอ่านหนังสือด้วย อ้าว จะทำยังไงดีครับ ขอคำแนะนำจาก The Letter ด้วยครับ
ติดเกมเด็กติดเกม
เด็กติดเกมปัญหาใหญ่ระดับชาติ พบได้ตามร้านเกมทั่วไป ซึ่งตอนนี้ร้านเกมในประเทศไทยเนี่ย เยอะมากขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
แล้วตอนเลิกเรียนตอนเย็นๆเนี่ย สังเกตได้เลย เด็กมปลายเนี่ยมต้นมปลายก็ตามเนี่ย ที่เล่นเกมเป็นนะ
อ่ะ
ก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่ร้านเกม
ผมประสบการณ์นี้ผมเคยเจอพี่
อ้าวครับ
ผมเองเลย
เป็นไง
เลิกเรียนปุ๊บเอาเสื้อออกนอกกางเกง
ปึ๊บ
กระเป๋าใส่ปุ๊บวิ่งไปร้านเกมเลยครับพี่
วิ่ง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 
ไปแบบจองที่อ่ะเผื่อแบบกลัวให้คนอื่นมาแย่งอะไรอย่างเงี้ย
จองที่ด้วย อ๋อ เพราะว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยต้องนั่งติดติดกัน
ใช่แบบนั่งเป็นแผงยาวๆนั่งด้วยกันโหแบบถ้าเล่นด้วยกันจะสนุกมากเลยครับ
จะสนุกมาก
ยอมรับครับเมื่อก่อนติดเกมครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวนี้เลิกติดแล้วครับ
น่าเป็น
เพราะว่าไปติดอย่างอื่นแทน
ติดอะไร
เดี๋ยวนี้เขามีเกมเนี่ยมีหลายรูปแบบพี่
อ๋อไม่ใช่แต่มีเกมออนไลน์ในร้านเกมอย่างเดียว
มันมี ใช่มันมีสี่รูปแบบเขาเรียกว่าสี่แพลตฟอร์ม
มีเกมอะไรบ้าง อ่า
แพลตฟอร์มแรกนะครับเขาเรียกเกม handheld คือเกมที่แบบพกพาไปไหนได้
handheld
พวกแบบ PSP หรือว่าจะเป็น Nintendo DS หรือว่าแบบสมัยก่อนก็ Game Boy
เกมบอย
แบบกดกันป๊อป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 อย่างเงี้ยสนุกสนุก
ตั้งแต่แบบมีขาวดำจนมามีสีนิดหน่อย แล้วจนมามีสีแล้วก็มีแสงเล่นในที่มืดได้
ใช่อย่างนั้นเลยนั่นเขาเรียกเป็นแพลตฟอร์มแรก handheld
handheld
อันที่สองครับตอนนี้ผมเล่นอยู่
อะไรครับ
คอนโซลครับ
เกมคอนโซล
แพลตฟอร์มคอนโซลก็คือเกมที่แบบต่อกับทีวีเล่นอ่ะเล่นกันสนุกสนานเพื่อนสองสามคนนั่งลุมกันเล่นเครื่องเดียวพวกแบบ Play อ่ะ
PlayStation
PlayStation ใช่ Nintendo Wii หรือว่าจะเป็น
Wii
Xbox 360 อย่างนั้นนะครับโอ้โหคิดว่าแบบ
อ๋อ
สนุกจริงพี่คอนโซลเพราะผมก็ติดอยู่นะ
อ่า ติดอีกแล้วติดตลอด
อันที่สาม เป็น PC ครับ
PC
ก็คือคอมพิวเตอร์ของเรา
คอมพิวเตอร์
เกมที่เล่นในคอมพวกนี้กราฟิกสวยๆสูงสเปคคอมต้องแบบระดับสูงๆนั้นจะเล่นได้
อืม ครับ
อ่าฮะส่วนอันสุดท้ายก็คือแบบเนี้ยครับออนไลน์
ออนไลน์
ก็คือเกมที่เล่นผ่านอินเทอร์เน็ต
อ่า
ซึ่งผมว่าอันเนี้ย คนติดกันเยอะนะออนไลน์
ใช่
เพราะว่ามันเป็นแบบ social network แบบคุยกับใครก็ได้ได้รู้จักคนที่ไหนที่อื่นเล่นกับคนไม่รู้จักไม่จำเป็นต้องแบบนั่งเล่นกับคอมนั่งเล่นกับ AI ทำให้เราแบบงงๆเซ็งๆเบื่อๆอย่างเงี้ย
มันก็คงคล้ายๆกับที่เราติด Facebook กันใช่ป่ะ
เออประมาณนั้นนะครับใช่ก็คือแบบได้คุยกับคนอื่นได้เล่นกับเพื่อนๆนั่นแหละ
อ่า
มันเลยต้องมีวิธีการแก้ปัญหาครับ
เอาประเด็นมันอยู่ที่เนี่ยกำลังจะสอบแล้วด้วย
ใช่เอา
แล้วยังมาติดเกมไม่อ่านหนังสือทำยังไง
วิธีการผมดีกว่าตอนที่ผมติดออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยผมทำตัวแบบเกม
อ่า
The Sims ครับ
ทำยังไงครับ
รู้จักไหมครับพี่เกม The Sims
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
เพราะผมไม่เล่นเกมเล่นไม่เป็น
โอ้โหนี่
โลเทคโนโลยีมาก
น้องครับน้องคงเล่นเกม The Sims นะครับ คือเกม The Sims เนี่ยผมพูดคร่าวๆก่อน
ๆอ่า
มันเป็นเกมแบบใช้ชีวิต คือแบบสร้างจำลองสถานการณ์ออกมาเขาเรียกเกม simulator
Simulator
สร้างบ้านอย่างเงี้ย
สร้างบ้าน
สร้างคนออกมาปุ๊บได้อยู่ในบ้านอยากทำอะไรทำได้เลย
อืม
ไปใช้ชีวิตแบบจำลองสถานการณ์จริงๆเลย
มัน AF เงี้ยเหรอไปอยู่ในบ้านร่วมกัน
ใช่จะสร้างกี่คนก็ได้อย่างนั้นได้จริงๆพี่
ใช่ไหม อ๋อจริงเหรอ
ทำได้เลยถ้าเรามีความสามารถพอ
ดูโง่ๆอะ
<laughs> The Sims The Sims เนี่ยเขาว่าเป็นเกมที่แบบ ใครที่ไม่เล่นเกมอ่ะไม่มีทางรู้จัก คือแบบเป็นเกมที่ดังมากจริง
ใครที่ไม่เล่นเกมไม่มีทางรู้จักเออไม่เป็นไรผมไม่เล่นเกมผมไม่รู้จักก็ไม่ผิด
โอเคนะฮะ
<laughs>
<laughs> มันเป็นเกมดังจริงพี่ ในเกมเนี่ยตัวคนนะครับ
อืม
มันจะมีหลอดชีวิตของคนอยู่
หลอด
มันมีหลอดความหิวยกตัวอย่างนะหลอดความหิว
อ่าหลอดความหิว
หลอดความสะอาดเนี้ย
อะไรอีก
หลอดความสนุกหรือว่าหลอดมนุษยสัมพันธ์
หลอดกาแฟ Lord of the Ring
ไม่เกี่ยวครับไม่มี
ไม่มี อ๋อโอเค
ไม่ใช่นะฮะ คือเราถ้าเราเป็นตัวเราเงี้ยให้นึกถึงเกม The Sims ครับแล้วก็สร้างหลอดขึ้นมา หลอดความหิว หลอดความสะอาดหลอดมนุษยสัมพันธ์ และที่สำคัญหลอดอ่านหนังสือครับ
หลอดอ่านหนังสือ
ให้น้องใช้ชีวิตแบบ The Sims ครับทำอะไรทำไปเลยกินข้าวกินให้อิ่ม อยากไปเที่ยวเล่นสนุกสนานทำให้เต็มทำให้หลอดเต็มพอเต็มปุ๊บหลอดอ่านหนังสือครับเราต้องทำให้เต็มกัน ไม่ใช่ปล่อยให้หลอดหนังสือว่างอยู่อย่างนั้น ทำอะไรอ่ะแบ่งเวลาดีๆครับแบ่งให้ได้เท่านั้นแหละครับ
อ่า
น้องจะแบ่งเวลาอ่านหนังสือกับแบ่งเวลาเล่นเกมได้จริง
อ๋อพูดง่ายๆแบ่งเวลาให้เป็นแค่นั้นแหละจบ
ครับ พูดให้ยาวทำไมนะ
ก็จะเป็นตัวอย่างให้คนที่เล่นเกมเนี่ยได้ฟังดูเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น
เนี่ยเขาถึงบอกไงครับว่าการเล่นเกมเนี่ยมีประโยชน์นะฮะ
มีประโยชน์แต่ว่าต้องเล่นให้พอดี
ใช่และให้รู้จักปรับใช้ให้กับชีวิตของเราด้วยไม่ใช่เล่นไปสนุ่กสนานฆ่าฟันกันไป
อ่าใช
แทงแท็กซี่หรือปล้นจี้ใครนะไม่เอาอย่าไปทำ นะฮะ
แต่ว่าช่วงใกล้สอบอย่างเงี้ยก็ต้อง จำเป็นมากเลยอ่านหนังสือ อ่านเยอะๆ เอาเวลาเล่นเกมเนี่ยไปอ่านหนังสือต้องทำให้ตัวเองเข้าใจด้วยว่าเนี่ยเราใกล้จะสอบแล้วนะเนี่ยอนาคตของเรานะ
ใช่
อ่า
ยังไง The Letter ก็เป็นกำลังใจให้น้องของ
เออ
คนเนี้ยที่ส่งมานะ <laughs> ไม่ได้บอกชื่อ
ครับ ไม่ได้บอกชื่อมา
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ติด admission ติดธรรมศาสตร์นะฮะ
ครับ
โอเคครับ
มาครับหลังจากที่เราพบกับคุณผู้ชมมาได้2 สัปดาห์แล้วเนี่ย เราเจอกัน2 ครั้งมี feedback ตอบกลับมา
Feedback
หลายๆอย่างเลย
ใช่ครับ
ทั้งมีคนที่ชื่นชมชอบเนื้อหารายการชอบพิธีกร ชอบทุกอย่าง
ชอบคำนี้แหละชอบพิธีกร
แล้วก็มีแบบ ชอบ คำแนะนำเล็กๆน้อยๆ
ที่
ติชมเข้ามา
คำด่าว่างั้น
ไม่ถึงกับด่าแต่ว่าอยากให้รายการเราเนี่ยมีอะไรใหม่ๆมีสีสันใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา
อยากมีสีสัน
ใช่
โอ้ถ้าพูดถึงสีสันนึกถึงอะไรพี่
นึกถึงดอกไม้
ดอกไม้
มันมีหลายสี
อ๋อมีหลายสีถ้าผม
พูดถึงดอกไม้แล้วนึกถึงอะไร
ดอกไม้เหรอก็ต้องผู้หญิงอ่ะ
ของคู่กันเลยความสวยงาม
ใช่ความสวยงาม
สีสันของรายการเรา
ใช่ผู้หญิง ดอกไม้
ดอกไม้
ใช่
เราก็เลย จัดมาให้ผู้ชม
เป็นช่วงใหม่ของรายการเรานะฮะที่เราจะเอาผู้หญิง
ในวันนี้ช่วงใหม่ของรายการ ผู้หญิงจะเชิญผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่สิเชิญสาวๆ2 คนพูดให้แบบดูดีเชิญสาว2 คนสาวสวย
สาวสวยสองคน
มา